สวัสดีค่ะ พี่มดนะคะ guroogood ฟิสิกส์กับพี่มด วันนี้นะคะ พี่มดก็จะมาสอนฟิสิกส์ไฟฟ้าและก็แม่เหล็กเนาะ ตัวนี้เป็นเนื้อหาที่ น่าจะได้เรียนช่วงหลังๆเลย ในระดับชั้นม.ปลายเนาะ ทีเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันจะแอบ หินนิดนึงใช่ไหมคะ แต่ว่าพี่จะทำให้มันง่าย เหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันเลย ทีเนี้ยคำว่าไฟฟ้าและแม่เหล็กเนี่ย มันแยกคำได้นะ พี่จะแยกคำระหว่างไฟฟ้ากับคำว่าแม่เหล็กออกจากกัน ไฟฟ้าเนี่ย น้องๆได้ยินคำว่าไฟฟ้าน้องๆนึกถึงอะไรบ้างคะ พี่ให้เวลา3วินึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกก็คืออันนั้นแหละ 1 2 3 สิ่งที่พี่นึกได้อย่างแรกก็คือสายไฟ สายไฟแล้วก็มีปลั๊ก อุ้ยนี่คือปลั๊กของพี่เหรอ ตึ๊ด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  ใช่ไหม อันนี้เป็นปลั๊ก ไอเนี้ยคือไฟฟ้า และทีเนี้ยไอเนี้ยก็จะมาเสียบกับ รูรับปลั๊ก เขาเรียกอะไรอะ ตลับปลั๊กเหรอ <laughs> พี่ไม่แน่ใจอะ แล้วเขาก็จะเอา ตัวปลั๊กเนี่ยมาเสียบกับตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะมีไฟฟ้าไหล เข้าตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเชื่อมด้วยพัดลม ปึ๊บ อย่างนี้ อุ๊ยวาดรูปสวยจัง <laughs> โอเค เนี่ย แบบนี้พอนึกภาพออกไหมคะ ตัวนี้คือไฟฟ้าเนาะ พี่จะปล่อยแล้วนะ ปล่อยนะ โอเค ทีนี้คำว่าแม่เหล็ก แม่เหล็กเนี่ย เรานึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ แม่เหล็กเนี่ย พี่นึกถึง ตู้เย็น เพราะว่าพี่เคยเอาแม่เหล็กไปแปะที่ตู้เย็นแล้วมันดูดกันสนิทเลยนะ แบบเนี้ย สมมตินี่เป็นตู้เย็นของพี่เนาะ พี่เอา แม่เหล็กรูปหัวใจมาแปะ มันก็จะติดที่ตู้เย็น เอารูปดาวมาแปะ มันก็จะติดที่ตู้เย็นอะไรแบบเนี้ย น้องๆลองเอาแม่เหล็กมาแปะที่ตู้เย็นดูนะว่ามันติดจริงหรือเปล่า ทีเนี้ยแม่เหล็กเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะ มันสามารถเป็นแบบผงก็ได้ เป็นแบบผง เป็นแบบก้อน เป็นแบบก้อนเนี่ยพี่ชอบเล่นมากเลยตอนเด็กนะ มันจะเอามาดูดกัน บางครั้งมันก็ดูดกัน บางครั้งมันก็ผลักกัน มันเกิดจากอะไร เดี๋ยวพี่จะสอนในตอนถัดไปค่ะ ทีเนี้ย ตอนนี้นะคะ พี่ก็จะเริ่มที่เรื่องสนามแม่เหล็กก่อนละกัน เพื่อเป็นการปูพื้นฐานเนาะ โอเค สนามแม่เหล็กคืออะไร สนามแม่เหล็กเนี่ย จริงๆแล้ว บนโลกเราก็มีนะ แบบที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตอนที่เราเอาก้อนแม่เหล็ก2ก้อนมาวางด้วยกันใช่ปะ แล้วมันจะเกิดแรงดึงดูดหากัน น้องๆเคยเล่นไหมคะ ตัวนี้ใช่ไหม ลองสั่งซื้อมาเล่นได้นะ เอาเป็นแม่เหล็ก2ก้อนมาวางติดกันใช่ปะ เอ้ย เอามาวางใกล้ๆกันแล้วมันจะดูดกันเอง ตัวเนี้ยมันมีสนามแม่เหล็กอยู่รอบๆนะ มันจะอยู่รอบๆอย่างเงี้ย แต่เรามองไม่เห็น แต่เราอะสัมผัสได้ว่ามันดึงดูดกัน ตัวนั้นแหละ ไอ้แรงตัวนั้นแหละ เขาเรียกว่าสนามแม่เหล็ก อะไรแบบนั้น แต่ทีเนี้ย สิ่งที่พี่กำลังจะพูดต่อไปนะ มันคือมันมีอยู่บนโลกเลย เรากำลังยืนอยู่บนโลกเนี่ย เรากำลังอยู่ภายใต้สนามแม่เหล็กนะ แต่ว่ามันเป็นสนาม แม่เหล็กโลก อันนี้จดไว้หน่อยนะ สนามแม่เหล็กโลกนะคะ คำนี้เพราะว่าเรามองในทั้งโลกเลยไง ในโลกเนี่ยมันมีแท่งแม่เหล็กซ่อนอยู่ข้างในนะ คือมันจะเป็นแท่ง ที่อยู่ตรงขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ อ่ะฮะ พอนึกภาพออกไหม ตัวนี้น้องๆบางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวนี้มาก่อนเนาะ ว่ามันมีขั้วแม่เหล็กฝังอยู่ข้างในแกนโลก ทีเนี้ยเดี๋ยวพี่จะเสริมให้ ตรงเนี้ยเราบอกว่ามันเป็นขั้วโลกเหนือใช่ไหม ขั้วโลกเหนือ เรารู้อยู่แล้วแหละ อันเนี้ยก็จะเป็นขั้วโลกใต้ แต่ถ้าพี่ถามว่า ไอเนี้ยมันเป็นขั้วแม่เหล็กอะไร ขั้วเหนือหรือขั้วใต้ น้องๆตอบกันได้ไหม ใครแอบดูเฉลย นี่พี่เฉลยไปแล้ว ไอเนี้ยมันคือขั้วโลก อันนี้คือขั้วใต้ อันนี้คือขั้วเหนือใช่ไหม มันสลับกันค่ะ ถ้าเป็นแท่งแม่เหล็กอ่ะ มันจะสลับกัน เห็นไหม ไอ้นี้เหนือ แต่ถ้าเป็นแท่งแม่เหล็กมันจะเป็นใต้ วิธีการจำของพี่นะคะ พี่จะจำว่า เหนือใต้แกนโลกสลับกัน เหนือ ใต้ แกนโลก สลับกัน โอเค จำได้ไหม สลับกัน โอเค เหนือใต้นี่หมายถึงขั้วโลกนะ ขั้วโลก ขั้วโลกเหนือใต้แกนโลกสลับกัน โอเค ปึ๊บ เนี่ย มันฝังอยู่แบบนี้เลยทุกคน ทีเนี้ย น้องๆเห็นไอ้เส้นที่พี่พยายามที่จะลากอย่างนี้ปะ ตัวเนี้ยมันคือสนามแม่เหล็กนะ เนี่ย พอมันเป็นแบบ ในสเกลของโลกใช่ปะ มันก็เลยเรียกว่าสนามแม่เหล็กโลก แบบนี้เรียกว่าสนามแม่เหล็ก แบบนี้เรียกว่าสนามแม่เหล็กโลก เดี๋ยวพี่โน้ตไว้ให้ดีกว่า ตัวนี้สนามแม่เหล็กธรรมดา เลคเชอร์กันด้วยนะ สนามแม่เหล็ก ตัวนี้สนามแม่เหล็กโลก แค่เพิ่มคำว่าโลกขึ้นมาเฉยๆอะ มันไม่มีอะไรเลย อุ๊ย สนามแม่เหล็ก โลก โอเค ลายมือ ลายมือกับลายมือหมอ มาต่อกันค่ะ ทีเนี้ย คำว่าสนามแม่เหล็กเนี่ย ถ้าให้พี่เปรียบเทียบนะ พี่นึกถึงสนามฟุตบอลหรือไม่ก็สนามกอล์ฟ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงเนี้ยค่ะ ไอ้สนาม พอมันมองเป็นสนามฟุตบอลหรือว่าสนามกอล์ฟ ให้เพื่อให้มันเห็นภาพง่ายๆเนาะ น้องๆเห็นทิศทางตรงนี้ไหมคะ นี่ตรงนี้พี่กำลังเลเซอร์เนาะ ตรงเนี้ยเวลาพี่จะตีกอล์ฟอะ พี่ตีไปแบบเนี้ย อันเนี้ยมันก็คือทิศทางที่มันลูกกอล์ฟมันไปได้ใช่ไหม เหมือนกันเลย ไอ้ แม่เหล็กเหมือนกัน มันก็จะมีเส้นของแม่เหล็ก คือเส้นของแรงแม่เหล็กที่มันจะไปได้ ช้าๆนะ ถ้าเป็นสนามฟุตบอลหรือสนามกอล์ฟใช่ไหม ลูกกอล์ฟเนี่ย มันอยากจะไปที่นี่ มันไปทางไหนได้บ้าง อันเนี้ยมันก็จะมีเส้นของมัน ถ้าเราพี่ตีไปแบบนี้ มันก็จะมีทิศทางไปทาง เขาเรียกอะไรนะ ตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศเนี้ยเฉียงเฉียงหน่อย โอเค ไอ้นี่ก็เหมือนกัน สนามแม่เหล็ก มันก็จะไปตามเส้นที่เราปะไว้ โอเคไหมคะ เส้นแม่เหล็ก ก็คือเส้นทิศทางของฟุตบอล อันเดียวกันเนาะ เราที่พี่เอาภาพมานะ เพราะว่าพี่คิดว่ามันมีงานวิจัยออกมาเว้ยแก คือเขาบอกว่าไอ้รูปภาพอะจะทำให้เราจำง่ายกว่าตัวอักษร เราจำเป็นภาพไปเลย เนี่ย สองรูปเนี้ยพี่ว่าจำง่ายมาก เห็นไหม โอเค ปึ๊บ ทีเนี้ยสนามแม่เหล็กอะมันสำคัญยังไง ที่ขั้วโลกเหนืออะที่พี่ยกตัวอย่างให้ดูตะเกีย มันจะมีสนามแม่เหล็ก ค่อนข้างหนาแน่นกว่าบริเวณอื่นบนโลกเนาะ เพราะว่าอย่างรูปเนี้ยที่พี่ยกตัวอย่างให้ดูอะ เส้นแม่เหล็กอะมันจะออกตรงขั้วโลกอะเยอะมาก เยอะกว่าจุดอื่นๆ ส่วนตรงนี้มันจะตีวงไปเรื่อยๆ มันก็เลยไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ที่เนี้ยมันจะกระจุกแค่บนกับล่างใช่ปะ เหนือกับใต้ ตรงเนี้ยพอมันมีเส้นแม่เหล็กเยอะๆอะ มันเลยเกิดปรากฏการณ์หนึ่ง เขาเรียกว่าแสงเหนือ เนี่ย อันนี้ก็คือพลังของสนามแม่เหล็กโลก พลังของสนาม เวลาพี่พูดอะ พี่จะเขียนไม่ค่อยได้ พี่ขอโทษนะคะน้อง ก็อาจจะเขียนช้านิดนึง สนามของ พลังของสนามแม่เหล็กโลก โอเค ทีเนี้ย ตรงเนี้ยมันแสงเหนือนะ มันสามารถดูได้ทั้งขั้วโลกเหนือแล้วก็ขั้วโลกใต้เนาะ น่าจะเป็นประเทศแถวโซนรัสเซีย พี่ก็จำแผนที่ประเทศไม่ได้ มันจะอยู่เหนือเหนือแหละ ประเทศที่มันติดกับขั้วโลกเหนืออะไรแบบนี้ เราสามารถไปดูแสงเหนือหรือแสงออโรรา อันนี้เขาเรียกว่าแสงออโรราเนาะ ได้ แล้วก็สามารถดูทางช้างเผือกได้ด้วยนะ mission พี่ว่าพี่จะไปอยู่เนี่ย <laughs> ไปด้วยกันไหมคะ ที่เนี้ย ไอเนี้ย แล้วสนามแม่เหล็กอะ มันมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกจากที่จะให้เราดูความสวยความงามของแสงออโรราแล้วเนาะ มันยังป้องกันไอ้ลมสุริยะด้วย อย่างตัวเนี้ยมันเป็นโลก เนี่ย อันนี้คือโลกเรานะ แล้วไอเนี้ยคือสนามแม่เหล็ก เนี่ยที่มันแตกวงแตกวงออกมาเนี่ย ที่เนี้ย ในจักรวาลเนาะ มันจะมี อ่ะ เรียกว่าระบบสุริยะก็พอแล้วกัน ระบบสุริยะเนี่ย จุดศูนย์กลางมันคือพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ พระอาทิตย์เนี่ยมันมีพลังงานสูงที่สุดเลย ทีเนี้ยไอ้พระอาทิตย์หรือ ซันน่ะ มันจะมีพลังงานความร้อน บางทีก็อาจจะมีลมสุริยะ ฟึบเข้ามา ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีสนามแม่เหล็กอะ บอกเลยว่ามนุษย์บนโลกตายหมด เพราะว่าพระอาทิตย์อะมันค่อนข้างมีพลังงานสูง เวลามันส่งพลังงานมาทีนึงก็คือแบบไปหมดเลย สนามแม่เหล็กตัวเนี้ยมันจะเหมือนเป็นเกราะ โล่ป้องกันกระสุนอะ เป็นโล่ให้เรา ป้องกันแบบการโจมตีอะไรแบบนี้เห็นไหม รูปเหมือนกันเลย แบบนี้ ปึ๊บ โอเคเนาะ นึกภาพออกไหม พี่ไปนะ